นำเสนอความหลากหลายนะครับให้สังคมได้เห็นถึงความหลากหลายของมันเนาะเราไม่ได้เรามาอบรมครั้งนี้เราไม่ได้หมายความว่ากลุ่มนี้เราจะต้องสรรเสริญทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ คนที่มีความหลากหลายทางเพศก็มีทั้งบวกทั้งลบทั้งคนเลว คนดีทั้งคนที่ติดเชื้อไม่ติดเชื้อนะฮะแต่ว่า position หรือจุดยืนของเราก็คือเราต้องนำเสนอให้เห็นถึงความหลากหลายและต้องไม่สร้างภาพจำนั้นนะครับอย่างน้อยถ้าบอกว่าสาวเพศสองเป็น เอช ไอ วี ก็เพศอื่นก็เป็นได้หากมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกันอย่างเงี้ยนะครับก็กลุ่มนี้ก็ชัดเจนนะครับมีกลุ่มไหนเสริมในสารตั้งต้นมีไหมเอ่ย ที่คิดได้ละเอียดหรือแตกต่างจากกลุ่มของพี่ท็อปมีไหม อ่าเสริมพี่ท็อปเสริมเลย
เสริมนะผมไม่แน่ใจว่าในช่วงนั้นมันเป็นยุคไหนเนาะแต่ว่ามันเป็นช่วงที่ถุงยางอนามัยอะครับหรืออุปกรณ์ป้องกันมันยังเข้าไม่ถึงแล้วก็คนเข้าเข้าถึงได้ยากถูกไหมครับเพราะว่า ถ้าเป็นสมัยเนี้ยครับเราสามารถเข้าไปที่เขตของเราที่โรงเรียนที่อ่าเขตชุมชนที่เขาจะมีแจกถุงยางอนามัยใช่ครับมันก็เลยป้องกันได้ง่ายกว่าในยุคก่อนใช่ครับผม ก็ฝากด้วยครับ <laughs> ขอบคุณครับ
ก็คือพี่ท็อปเสริมว่า availability ก็คือการ provide การทำให้มีถุงยางเนี่ยตอนนี้มันทลายอุปสรรคไปเยอะแล้ว แต่เรื่องอคติถุงยางก็ยังไม่ค่อยใช่ไหมฮะยังไม่ทลายเท่าไหร่ใช่ไหมหมายถึงว่าทุกคนสามารถ ถุงยางอาจจะมีเกลื่อนแต่ว่าการที่คนคนหนึ่งจะเข้าไปเอาได้เนี่ยยังเป็นความท้าทายของสังคมไทยอยู่ใช่ไหมอย่างล่าสุดวุ้นภาษาบอกว่าถุงยางอนามัยทำไมต้องไปไว้ข้าง ใช่ไหมจ่ายเงินทั้งที่บางทีก็อยากจะลองดูสีดูกลิ่นดูนู่นแต่ก็ไม่กล้าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาเรานำเสนอประเด็นนี้เนาะในเรื่องของการจัดให้มีเนี่ยรัฐไทยเนี่ยเป็นประเทศไทยเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีนะแต่ว่าอุปสรรคที่ทำให้ทุกคนไม่ใช้ถุงยางอนามัยมันมีอะไรที่ซับซ้อนมากใช่ไหมทั้งค่านิยมการใช้ใช่ไหมฮะบางคนแพ้บางคนมีค่านิยมของคู่แท้ก็จะไม่ใช้นู่นนี่นั่นอีกเยอะแยะหรือบางคนไม่กลัว นะกลัวท้องอย่างเดียวไม่ได้กลัวโรคอะไรก็อย่างเงี้ยนะครับก็เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งในเรื่องของการเข้าถึงถุงยางอนามัยนะครับแต่ available ก็คือการมีการมีถุงยางอนามัยเนี่ยไม่ใช่ปัญหาของเมืองไทยแล้วนะครับแต่การ access ต่างหากคือการเข้าถึงต่างหากที่เป็นประเด็นสำคัญของสังคมไทยนะครับโอเคนะขอบคุณกลุ่มพี่ท็อปมากๆอ่าพี่เคที่